สวัสดีครับคุณลุง นี่อยู่สองคนตายายเหรอครับ
ไม่มาใครอ่ะ
เป็นไงคุณลุง อยู่กันสองคนตายายเหรอ
อืม
ป่วยเป็นอะไรครับคุณยาย
มันมาพึกษ์อะเป็น
ไม่ต้องถอดรองเท้าหรอกหนูถอดไปทำไม
เป็นเป็นมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก่อนโควิดอ่ะ
ก่อนโควิด
สามสี่ปีได้ยังคะประมาณสี่ปีเป็นอัมพฤกษ์นะและทีเนี้ยคุณลุงก็คือนอนอย่างเงี้ยทั้งวันทำอะไรไม่
ถึง
คุณลุงพูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม
เป็นไงคุณลุงเป็นไง
คุณลุงเป็นไงบ้างคะ คุณลุงคุณลุงป่วยเป็นอะไรบ้างคะเนี่ย
เขาเป็นความดันค่ะ
เป็นอะไรบ้างคะโรคประจำตัวมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ความดันเบาหวาน
เป็นความดันเบาหวานเหรอคะ
ความดัน
แล้วอ่านี่คุณลุงลุกเดินได้ไหมช่วยตัวเองอะไรได้ไหม
ได้ได้ ว่าเลือดตัวนี้ไม่จ่ายเราไล่ออกแล้ว
เขาจะไล่ออกแล้วเหรอ ติดค่าเช่าเขาเหรอคะ
ค่ะ
แล้วคุณป้าติดค่าเช่าเขากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชาญเกสร
อายุเท่าไหร่
เอาไง ไม่ถูกป้า หก
คุณป้าติดค่าห้องนี่กี่งวดละ
หลายงวด
ประมาณ
ตอนนี้สองหมื่นสองนะมีบิน
สองหมื่นสองก็รวมแล้วปีกว่า
มันเดือนพันแปด
ปีกว่าพันแปดปีกว่าแล้วยังไม่ได้จ่ายเขา แล้ววันนี้เขามีหมายเอกสารมาตัวนี้แล้วเขาเขียนว่าไงมั่งครับคุณป้า
เขาให้ป้าออกจากห้องอ่ะ
เขาให้คุณป้าออกจากห้อง
ต้องขอลาก่อน
ไหนคุณป้าอ่านให้ผมอ่านให้ผมหน่อยคุณป้าอ่านได้ไหม
ป้าอ๋อยได้ทำการ ทำการเช่าห้องพักโดยมีคุณชื่ออะไร วิพงษ์เหรอ วิพงศ์วิชัยเป็นผู้ให้เช่าห้องพักในราคาห้องละ
อ่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟผู้เช่าต้องชำระน้ำค่าน้ำค่าไฟตามจำนวนหน่วยที่ได้ใช้ในแต่ละเดือน ซึ่งผู้เช่าไม่ทำความตามสัญญาไม่ทำการเช่าห้องพักอาศัยโดยผู้เช่าไม่จ่ายเงินค่าเช่าติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือนถึงจนถึงตอนนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทถ้วนและทำการติดตาม หลายรอบซึ่งท่านไม่ทราบได้ทราบดีอยู่แล้วนั้น การกระทำดังกล่าวเป็นเหตุให้ผู้ให้เช่ายกเลิกสัญญาเช่าห้องพักอาศัยห้องสามศูนย์สองซึ่งผู้เช่าไม่ทำตามสัญญาเช่าห้องพักอาศัยโดยการไม่จ่ายเงินค่าเช่า ค่าเช่าติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือนจึงจนถึงตอนนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้นหนึ่งพันหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดบาทถ้วนข้าพเจ้าในฐานะผู้ให้เช่าจึงขอแจ้งให้ท่านทราบในฐานะผู้เช่านำเงินจำนวนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดบาทถ้วน นับตั้งแต่วันวันที่ห้านับตั้งแต่วันที่ห้าหกพศสองห้าหกหกเป็นต้นไปจนถึงวันนี้ จนถึงวันที่สามสิบ ถึงที่สามสิบพศสองห้าหกหกหากท่านผู้เช่าไม่นำมาจ่ายผู้เช่ายินยอมให้ผู้ให้เช่ามีสิทธิ์ที่จะยกจะกลับ เข้าครอบครองจำนวน มีสิทธิ์ที่จะกลับเข้าครอบครองของที่ ของทรัพย์สินที่เช่า กลับเข้าครอบครองทรัพย์สิน และขนย้ายทรัพย์สินของผู้เช่าออกจากที่พัก ที่เช่าโดยผู้ การขนย้ายทรัพย์สินและเป็น และเก็บรักษาทรัพย์สินทั้งสิ้น
คือนี่คือเขาก็จะบาทเกือบสองหมื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืมแล้วนี่คุณคุณคุณป้ามีห้องเช่าใหม่ยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มียังไม่มีเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเงินที่จะไปเช่าอีกใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
อืม ทุกวันนี้ก็อืมแล้วคุณป้าแล้วคุณป้าได้
แล้ว มี
ไปหกเจ็ดวันบอกว่านี่
แล้วจะไปอยู่ไหนคุณป้า
อืม
มีวางแผนกันหรือยัง
อย่างเรารถเข็นไง
อืม ก็ยังไม่มีที่ไปเลย
เข็นรถเข็นนอนตามถนนน่ะ
คงจะเข็นพากันเข็นรถเข็นไปนอนตามข้างถนนถ้าเขาให้ออกจากตรงนี้ไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่ะ
อืม
รู้สึกยังไงคุณยายท้อไหม สู้ต่อไหมคุณยาย ก็จะดูแลคุณ เราจะสู้กันไปสองคนไหมเราจะสู้ต่อไหม
ไม่อยู่ที่อื่นก็อยู่กับฉันอยู่ตรงไหน ไปที่อื่นก็อยู่กับฉันจะอยู่กับใคร ฮะ พอไปที่อื่นไปไหมอยู่นี่ก็อยู่กับฉัน อยู่ไหน จะอยู่ไหน หืม หืม
พูดคุณ
เห็นนะ
อืม
นั่งรถเข็นเหรอคุณไง
นอนรถเข็นข้างล่างซาเล้ง
อ๋อนอนรถเข็นซาเล้งล่างเหรอ
อ๋อซาเล้งที่เก็บของขายอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
อยู่ข้างล่างอ่ะ
คือถ้าเขาให้ออกก็ต้องอยู่กันอย่างนั้นถูกไหมคะอืม
อ๋อมาอาบน้ำเจ้าพระยาด้วย
ลงไปอาบน้ำกันแต่เราก็ไม่มีน้ำอาบก็ต้องเข็นไปอาบน้ำเจ้าพระยา
อืม และนี่ห้องนี้ก็คือห้องน้ำไม่มีในตัวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
รวมค่ะ
ห้องน้ำรวม
อ๋อห้องน้ำรวม
โอ้พอคุณลุงอยากเข้าห้องน้ำที่ก็ต้องลุกเดิน
ยาย
ขอไม่ตาก็กินเป็นเพื่อน มาม่าปลากระป๋อง
อืม
ไปกินกันเนี่ย
ขอ
อืม
ผมรู้ว่า
ขอแพมเพิร์ส
ปลากระป๋อง
มาม่าปลากระป๋องข้าวสารอาหารห้างเหรอคุณยาย
อ่า
แต่ขอความเมตตาจากทางตึกไหมว่าขออยู่ต่อก่อนอะไรเงี้ย
เขาใจดีกับเราข้างมากเกิน
อืมป้าก็เกรงใจเขาเหมือนกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
เนี่ย นะ
ก็อยู่ฟรีมาปีกว่าแล้วใช่ไหมคุณยาย
อ่า เขาดีเขาดีก็ออกก็ดี
อืม
ก่อนก็ถูบ้านถูเขาให้ที่หกร้อยเขาหักค่าบ้านไปที่เขาบอกลุงทำสกปรก
อืม
เขาเลยไม่จ่ายบ้างที่ถูแล้วเขาทุกวันแล้วก็ถูเขาทุกวัน
ป้าก็เกรงใจเขาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า เขาดีของเขาอ่ะ
อืม
อืมนี่ก็เกิดถ้าเขาให้เอาออกป้าก็ต้องไปใช่ไหม
ใช่
นอนเข็นตามถนนอาบน้ำก็แม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า ใช่ค่ะ
ก็จะถ้ากินคงกินข้าวหิวก็เข็นไปไปที่วัดนะนะ
ฮะ
ฮะไปขอเข้าคงเข้าวัดใช่ไหม
ตอนนี้มันปั๊บนี่กวนใต้สะพานลอยสามเข็นป่าลงเข็นไปนอนในป่า
อ๋อ
โอ้ ห้าหนึ่งนี่มันหกหกแล้วนะ
เขาปั้นหกปี
ที่นอน
ไม่มีค่ะ
หมอนมีไหมหมอน
ไปทิ้งหมด
ไม่มีอะไรเลยไหนแล้วแล้วนอนกันยังไงไหนคุณป้าทำให้ผมดูหน่อยนอนกันยังไงแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ที่เราเป็นอย่างนี้เออ
ไหนหมอน อันไหนหมอนไหนดูสิ
ไม่หมด
อันไหนหมอน
นี่หมด
อ๋อนั่นหมอนเหรออ่าไหนคุณลุงนอนที่นอนนอนกันยังไงสองคน
ตัวนี้
อ๋อนอนอย่างเงี้ยเหรอเอาเอาเนี่ยหนุนเหรอ
จ้ะ
แล้วคุณยายล่ะคุณยายก็นอน
นี่หมดเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกันเอาขวดน้ำหนุนเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนน้ำหนุนหัว
อ๋อนั่นเอาเนี่ยนั่นเนี่ย
อ๋อวันวันคืนคืนหนึ่งก็พากันนอนอย่างเงี้ย
อ๋อขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเป็นเป็นหมอนนะนะหนุนหนุนนอนเนี่ยนะ
อ่า แล้วโคกเก่าเนี่ย
มาครั้งแรกไม่เคยเยอะก็บอก
สองตัวตอนนี้เหลือตัวเดียวเพราะมันพังไม่มีตังค์ซื้อใบบัตรเลย
ทีวีไม่มีดูด้วยนะ
ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เก็บปลาเลย อ่าที่กระจกเก็บขี้กันเยอะเก็บมันก็หมดเลย
เคยคิดไหม
ป้าชื่ออะไรนะ
ฆ่าตัวตาย
เคยไหมยายเคยคิดฆ่าตัวตายไหมเคยคิด
เคยเคยไปรถเข็นไป
เคยคิดยังไงอะ
ไปสองคนไปรถเข็นประมาณตีสอง
ตีสอง
เอาหินเยอะๆรถเข็นแล้วมัดโยนลงไปกับสองคู่
เอาหินมัดทั้งคู่ ลงแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอพระนั่งเกล้าเหรอ
ใช่มันก็โผล่ มันโผล่มาเลยอันนี้ก็เคยไปโดดแล้วไม่ทีก็ขอไว้ ไม่เตรียมชีวิตมนต์ไหมก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายว่าบาป
อืม
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว
ตอนนี้คิดไปฟังไปทุกคืนไป
เหรอตอนแรกคิดว่าไงคิดว่าเอาเอาหินผูกทั้งคู่เลยเหรอจะก็ลงแม่น้ำพระนั่งเกล้าเนี่ยนะ
ไปรถเข็นไง ลงรถเข็นเลย
เอารถรถเข็นเลยเหรอ
แล้วเห็นฉันเยอะๆเลย
มัดเอาก้อนหินแล้วก็รถเข็นลงมาทั้งคู่เลย
มัดติดเข็นเลยมันต้องขึ้นมาจมในน้ำ
อ๋อให้จมในน้ำไปเลย
ตอนนี้คิดเหมือนกัน
อืม แล้วทำไมมาคิดได้ว่าไม่อยากฆ่าตัวตายแล้วคุณคุณป้า
ไม่ชีเขานิมนต์ไว้เขาบอกบาป
เขาบอกว่าบาปอ๋อคุณลุงบอกว่าบาปไม่ดี
ไม่ชีไม่ชีไม่ชีว่า
อืม
ไม่ชีมาจากไหนที่สองเมา
อ๋อช่วงตีสองนะที่นัดกันว่าจะไปเอารถเข็นมัดแล้วก็ก้อนหินก็อืม
แล้วไม่ชีมาไม่ชีไม่ชีมาจากไหนไม่รู้ไม่โดด
อืม แม่ชีแม่ชีมาตีสองเลยเหรอ มามาบอกว่าไงแม่แม่ชีอ่ะ
บุกบาป
เขาบอกว่าบาปอ่า
ชีนิมนต์ไว้หลวงพ่อให้ตังมาร้อยนึง
อ๋อไปเจอที่บนสะพานเหรอหรือเจอที่ไหนเจอบนสะพาน
หาไม่ดีหายไปไหนไม่รู้
อ๋อ
สะพานไหนคะสะพานพระนั่งเกล้าแล้วเนี่ยเหรอ
อืม
นานได้ยังที่ไป
ซื้อเตาถ่านใส่ไว้ตายในห้องเลย
คราวนี้ไม่ไม่ไม่คิดแล้วสู้ต่อนะ
คิดไปคิดวันเนี่ยตอนนี้คิด เบื่อแล้วท้อแล้ว เบื่อไม่มี
อ่า โอ้ อ่ะยายแบ่งเลยเอาเลย มายาย อืม
บางทีมีตังค์มีห้าบาทอ่ะสามบาทก็มาไม่มีก็ไม่ต้องกินกัน
เออไอ้รถเนี่ยเหรอ
เนี่ยให้ลุงเราเข็นลงมาแล้วคันนี้แต่ไม่มีตังค์ขับรถไงลงมาก็เข็นคันนี้ไป
อ๋อ
แล้วลุงนั่งเขาก็เข็นไป
อ๋อ
พอเวลาไปหาหมอก็จะเข็นกันไปไปหาหมอที่ไหนคะ
เข็นกันไป พลังเก้า
อืม
ไม่มีตังค์ก็เข็นไป
อืม
คือ
ป้าก็จะออกไปเก็บของเที่ยงคืนถึงตีสี่
นะ ค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันกลางคืน
พอพอตอนเช้าก็เราก็รับจ้างเป็นแม่บ้านทั่วไป
ได้คุยจ้างเลยไป
ของอย่างเงี้ยเหรอ
เยอะเองเนี่ยอ่ะมันนอนก็จะเอาทำเป็นเอากระดานทำไว้ยาวๆไว้ให้ลุงนอนไง
อ๋อนี่ถ้าเจ้าของไร่ก็ให้ตานั่งนี่
อ่ะ
แล้วก็เข็นตามข้างทาง
ค่ะ
แล้วจะไปนอนที่ไหนกัน
นี่ไงให้ลุงให้ตานอนไง
ให้ตานอนเนี่ยเหรอ
อ่ะ ก็ยังไงกระดานปูสูงเอาถังสีรองอีกทีให้มันนอนตรงนี้
แล้วเวลาอาบน้ำกันล่ะ
สะพานแม่น้ำเก้าไง
อ๋ออาบน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา
ที่ถังปูนอ่า
อ๋อถ้านอนถึงเวลานอนนอนใต้สะพาน
อ่า ไปเก็บไป ที่เขาก็ให้มา
อืม
เห็นอยู่ประมาณสามปีกว่ากับสี่ปี
ที่เขาใช้ชีวิตกันอยู่อย่างเงี้ยนะลำบาก
อ่าแต่ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนแต่เขาบ่นให้ฟังแต่
อืม
คือพี่ผู้หญิงบ่นให้ป้าฟัง
เพิ่งมาวันนี้ อ่า
อ๋อพอขึ้นมาดูวันนี้เห็น
อืมว่า
อ่าเห็นเพิ่งจะ
เลยใช่ไหมอ๋อ
อืม
เห็นว่านี่แหละ
อืม
อืม
ไม่เคยขึ้นมาบางทีจะตามเขาไปทำงานนะ
อืม
ตามเมียไปทำงานไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหน
อืม
อืม
โทรศัพท์เขาไม่ดีรับไม่ได้มันไม่มีสัญญาณดังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอ๋อคือเขารับจ้างเป็นแม่บ้านทั่วไป
อ่าใครจ้างเขาไปอะไรเงี้ยเราก็
อืม ป้าก็จะให้เขาไปทำงานบ้านให้อย่างเงี้ยว่างั้นเถอะ
อ่า
ก็อยู่สามสิบปีอ่ะ
ใช่ใช่ อยู่กับฉันนะแล้วก็ออกมาทำงานที่อื่น
อืม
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 แล้วก็
ป้าเห็นแล้วก็สงสารอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเขาไหมคะคุณป้า
ใช่อยากให้มาช่วย
อืม
เพราะว่าเมียเขาก็ดูแลผัวเขาอย่างดี
อืม
เรามาเห็นแล้วก็สงสารเขา
ก็แก่ก็ดูแลจนตาย
อืม
ทำงานเสร็จก็ซื้อข้าวมาฝากเขา ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ตู้เย็นถ้าไปหาฉันซื้อมาให้สามีกินฉันฝากไว้
อืม อืม อืม
ข้าวกับปลาให้มาใจดี
คนดีซื่อสัตย์ด้วย
อืม นี้ถูกไหม
ใช่ อย่างหมอนที่มีถ้าฉันรู้ฉันก็ต้องให้เขา
อืม
นี่หนูเพิ่งมาเห็นแล้วรับไม่ได้
อืม ป้าก็เคยเห็นแต่แบบป้าอ๋อยเล่าความลำบากให้ฟัง
อ่า อ่า
แต่ป้าไม่เคยเห็นความเป็นอยู่ของเขาจริงๆ
ไม่เคยอ่ะ
ซึ่งคุณป้าก็ช่วย
เรียกเขาไปงานเหนื่อยงานหนักเขาก็ออก
อืม อืม
เขาดี กลับมืดกลับค่ำเขาก็ไม่ว่าบางทีเราส่งค่าแท็กซี่บางทีเราก็ขับรถมาส่ง
อืม อืม
นะ พอเรากินตอนเย็นก็พอกลับก็ซื้อของมาฝากตามของ
ค่ะ